เคยได้ยินเรื่องกินรีไหมครับ ครึ่งมนุษย์ ครึ่งนก สัตว์ในตำนานที่งดงามราวเทพธิดา หลายคนเชื่อว่ามีแค่ในนิทาน แต่ผมกลับไม่คิดอย่างนั้น ผมเคยอ่านเจอในบันทึกโบราณ พูดถึงป่าลึกที่ซ่อนตัวจากสายตาผู้คน ที่นั่นอาจเป็นที่ที่กินรีอาศัยอยู่ก็ได้ กินรีมีจริงเหรอ เสียงเพื่อนผมถามด้วยความสงสัย ใครจะรู้ ผมตอบ บางทีเราอาจต้องออกเดินทางไปค้นหาคำตอบเอง เรื่องเล่าบางเรื่องบอกว่า กินรีมีพลังวิเศษ สามารถแปลงกายและหายตัวได้ พวกเธอรักอิสระและเลือกที่จะอยู่ห่างไกลจากโลกของมนุษย์ ถึงแม้จะยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่ากินรีมีจริง แต่ตำนานและความเชื่อเหล่านี้ก็ยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้เราเสมอนะครับ บางทีการที่กินรีเป็นแค่ตำนาน อาจเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดแล้วก็ได้ ใครจะรู้ บางทีพวกเธออาจจะแอบมองเราอยู่ก็ได้